สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆเอาเอามาให้จบกันในเรื่องของการผันนะการผันคำนามเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็เป็นกลุ่มที่ห้านะกลุ่มที่ห้านะของกลุ่มอ่ากลุ่มกลุ่มที่ห้าในการผันนะจาก singular เป็น plural นะครับเพื่อนๆขาเนาะกลุ่มที่สี่ก็ไปเลยนะกลุ่มที่สี่คือกลุ่ม ett ord ที่ลงท้ายด้วยสระนะกลุ่มที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม ett ord ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะค่ะเพื่อนๆขานะครับนั่นก็เอาข้อมูลมาจากอ่าฟอร์ม i f o k u s d l O นะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาก่อนที่เราจะไปเข้าในเรื่องของการผันก็คือ กลุ่มที่ห้าคือลงท้ายด้วยเขาเรียกอะไรพยัญชนะนะคือถ้าเราจะผันจาก singular ไปเป็น plural เนี่ยของ obestämd form เนี่ย มันจะยังคงในรูปเดิมนะไม่ต้องเติมไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งอะไรใช้คำเดิมได้เลยนะในไม่ว่าจะเป็น obestämd form ของ singular หรือว่า obestämd form ของ plural เนี่ยมันจะเป็นคำเดิมนะว่าไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งไม่ต้องเติมใดๆนะเพื่อนขาอันนี้คือง่ายเนาะแต่ที่มันจะสับสนก็คือจาก obestämd form ของ plural ไปเป็น bestämd form ของ plural เนี่ยให้เราเติมตัว en ไปเนี่ยเพื่อนขาเนาะ ทำไมมันถึงทำให้เราสับสนเพราะว่าคำไหนที่มันลงท้ายด้วยตัว en เนี่ยเราจะไปสับสนกับ คำที่คำนามที่ singular ของ bestämd form ของ en ord ครับเพื่อนขาเนาะแต่คำบางคำเนี่ยมันเป็นเป็น bestämd form plural ของ ett ord นั่นเองเพื่อนขาคือทำให้เราแบบว่าสับสนเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลงกันอีกทีนะเพื่อนขาเนาะนะเหมือนที่อ่าทำไมสับสนนะอ่ะไหนๆก็อธิบายไปแล้วคือเห็นไหมคำว่า husen เนี่ย husen ก็คือบ้านนะบ้านหลายหลังบ้านหลายหลายหลังนั้นนะเพื่อนๆคือเป็น bestämd form ของ ett ord ของ bestämd form ของ plural นะแต่ถ้าเราแบบให้นึกดีๆคือถ้าเราแบบว่าดูเผินๆเนี่ยเราจะดูอ่าดูเอ้ามันมันลงท้ายด้วย en เนาะไหนบอกว่าที่เคยเรียนกันมาคือกลุ่ม en ord ใน en ord bestämd form เนาะมันลงท้ายด้วยตัว en en คำว่าอ่า hus ก็คือมันจะต้องเป็น กลุ่ม en ord แน่นอนจริงๆไม่ใช่นะจริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่คือมันเป็น ett ord นะ ett ord แต่มันอยู่ในรูปของ bestämd form ของ plural นั่นเองครับเพื่อนๆขาเนาะแต่ถ้าคำไหนใช้บ่อยๆอย่างเช่น barn นะ barnen คือ ett นะ hus ก็คือ ett ord นะ ett ord นะคำไหนใช้บ่อยๆคือมันก็จะจำได้นะครับเพื่อนขาเนาะ เอาเราไปดูพูดสาธยายสยาวเนาะเอาเราเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปเข้าการผ่านนะ substantiv ก็คือคำนามเนาะคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่ มีแบ่งออกเป็น en ord นะ en ord กับ ett ord นะครับเพื่อนขาเนาะแล้วก็แบ่งออกเป็น singular หนึ่งเดียวอันเดียว plural มากกว่าหนึ่งแล้วก็แบ่งอีกทีเป็น obestämd form ก็คือไม่เฉพาะเจาะจงกับ bestämd form คือเฉพาะเจาะจงครับเพื่อนขา ดูตัวอย่างกันเลยนะเพื่อนขา ett hus ก็คือบ้านนะ ett hus คือบ้าน อันนี้คือมันลงท้ายด้วยพยัญชนะนะ ให้เราเติมอ่ะ e t เข้าไปในในอ่า bestämd form ของ singular นะเป็น huset huset นะเพื่อนขาเนาะ และเหมือนที่นายพูดก็คือจาก obestämd form singular ไปเป็น obestämd form plural เนี่ยเราไม่ต้องเติมอะไรนะ เราก็เขียนเข้าไป hus เหมือนเดิมนะครับเพื่อนขา และจาก obestämd form plural ไปเป็น bestämd form plural เนี่ยให้เราเติมตัว en เข้าไปนะก็เป็น husen husen นะครับเพื่อนขานี่นะคะ เอาตัวอย่างถัดมา ett barn นะก็คือ barn ก็คือลูกหรือว่าเด็กนะ ett barn อันนี้คือเติม e t ไปนะเป็น barnet barnet นะครับเพื่อนขา อันนี้คือยังคงรูปเดิมก็คือเป็น barn เหมือนเดิมนะ många barn นะ ett barn หรือว่า många barn นะก็คือรูปเดิม อันนี้ก็เป็น barnen barnen นะคือเด็กหลายๆคนเหล่านั้นนะครับเพื่อนขา อันนี้ก็คือตัวอย่างถัดมาคือ ett system ett system ก็คือเหมือนกับระบบนะ system นะเพื่อนขา อันนี้คือเติม e t ไปเป็นเป็น systemet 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 อันนี้คือคงรูปเดิมเป็น system เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นเติม en ก็เป็น systemen systemen นั่นเองนะครับเพื่อนขา และมันก็จะมีคำยกเว้นด้วยนะครับเพื่อนขาเดี๋ยวเรามาต่ออีกนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอ่า observera คือข้อยกเว้นแล้วกันนะข้อยกเว้นเนี่ยอุ้ยอุปนะอืมมีคำอะไรบ้างมี ett ett exempel แล้วก็คือตัวอย่างนะ ett exempel อันนี้คือ อ่าฮะคือถ้าเราจะผันเนี่ยคือให้เราตัดตัว e ทิ้งแล้วก็เติม e t นะเป็น exemplen ก็คือมันลงท้ายด้วยตัว e l นะเพื่อนขาเนาะ e l แล้วก็ e r นั่นเองเพื่อนขาเนาะคำนี้คือจะเป็นกลุ่มพิเศษนะคืออันนี้คือต้องไปจำนะเพื่อนขาเนาะ แต่คือถ้าจะผันจากอ่า singular เป็น plural ก็คือเหมือนเดิมก็คือไม่ต้องเติมอะไรนะเป็น exemplen นะ exempel exempel นะ ถ้าเราจะผันจากอ่า obestämd form ไปเป็นอ่า bestämd form ของ plural คือให้เราตัด e ทิ้งแล้วก็เติม en นะเป็น exemplen นะเพื่อนขาเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน fönster นะลงท้ายด้วยตัว er นะคือถ้าเราจะผันจากอ่า obestämd form singular ไปเป็นอ่า อ่าเขาเรียกอะไร obe อ่า bestämd form ของ singular เนี่ยให้เราตัด e ทิ้ง แล้วก็ให้เราเติม e t ไปนะก็เป็น fönstret fönstret นั่นเองนะครับเพื่อนขา อันนี้เหมือนเดิม fönster เหมือนเดิม อันนี้คือเหมือนการตัด e ทิ้งแล้วก็เติม en นะเป็น fönstern fönstern นะ เอาคำเหล่านี้ ett rum ก็คือห้องเนาะอันนี้คือที่มันอ่าเขาเรียกอะไรที่มันพิเศษก็คือมันต้องเติม double m นะเอ double m นั่นเองก็คือเป็น rummet rummet อันนี้คือเป็น room เดียวอันนี้คือ rummen นะ double m คือพิเศษคือมันต้องเติม m สองตัวเนาะอีกคำก็คือ ett hem นะ ett hem ก็คือบ้านเนาะ hemmet เห็นไหมมันต้องอันนี้คือพิเศษคือเติม m สองตัวอันนี้เหมือนเดิมอันนี้ก็เติม m สองตัวเป็น hemmen นะครับเพื่อนๆขา นี่นะคะเอาเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ ไอ้เหมือนกันนะอันนี้คือช่องแรกเป็น obestämd form singular ช่องที่สอง bestämd form singular ช่องที่สามเป็น obestämd form plural ช่องที่สี่ bestämd form plural นะคะ ett tak ett tak ก็คือหลังคาเนาะอันนี้คือ taket เติม e t ไปอันนี้ tak เหมือนกันไม่ต้องเติมอะไรอันนี้คือเติม en เป็น taken taken นะเติม en ett golv ก็คือพื้นนะ golv ก็คือพื้น golvet golvet ก็คือเติม et ไปอันนี้ก็คือ golv เหมือนเดิมเนาะอันนี้คือ golven เติม en เข้าไปนะใน obestämd form ของ plural คำถัดมา ett brev ett brev ก็คือจดหมายเนาะอันนี้ก็เป็น brevet brevet ก็คือเติม et ไป อันนี้ก็เป็น brev เหมือนเดิมนะ อันนี้คือ breven breven คือเติม en เข้าไป คำถัดมา ett paket ett paket ก็คือเหมือนกล่องพัสดุเนาะ paketet paketet ก็คือเติม et ไป อันนี้ก็เป็น paket เหมือนกันเหมือนเดิมนะ paket เหมือนเดิมอันนี้คือ paketen paketen ก็คือเติม en เข้าไป คำถัดมา ett jobb ett jobb ก็คืองานเนาะอันนี้คือ jobbet jobbet ก็คือเติม et อันนี้คือ jobb มงอ่ะ jobb เหมือนเดิมนะ jobb คำเดิมไม่เปลี่ยนอันนี้คือ jobben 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 ก็คือ เติม en เข้าไปค่ะ คำถัดมา ett problem ett problem ก็คือปัญหาเนาะอันนี้คือ problemet problemet ก็คือเติม et อันนี้คือ problem เหมือนกันนะ problem เหมือนเดิมอันนี้คือ problemen problemen ก็คือเติม en เข้าไปเนาะ ett år เหมือนกันก็คือปีเนาะ året เติม et o มองหา o อันนี้คือ åren เติม en นะคะเพื่อนๆขา นี่นะครับเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะกลุ่มสุดท้ายของการผัน substantiv นะคะคือกลุ่มนี้ก็จะเป็นที่ลงท้ายนะ ett ord ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะนะถ้าเราจะผันจาก singular ไปเป็น plural เราไม่ต้องเติมอะไรถ้าเราจะผันจากอ่า obestämd obestämd form plural ไปเป็น bestämd form plural ให้เราเติม en เข้าไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.